จะบอกสิ่งที่หลายคนมองข้ามนะ คืออะไรรู้ไหม กิ่งไม้เวลาตัดอย่าตัดให้มันมีปลายยื่นออกมาและยิ่งอยู่ในระดับสายตาเห็นไหมอย่างเงี้ย คนทำสวนเองก็ไม่ใช่ว่าจะไม่โดนโดนเยอะ แล้วอย่าคิดว่าเป็นอาชีพเราไม่โดน เนี่ยอย่างเงี้ยซ่อนอยู่ในนี้ เห็นไหม
ถ่ายหน่อยดู
ถ่ายไว้ให้ลูกหลานดู เห็นไหมมันยื่นมาแล้วมันอยู่ในระดับ เนี่ยถ้าดูอย่างมุมกล้องระดับสายตาเลยอ่ะ อย่าตัดให้มันเป็นสมมติอย่างเงี้ยไม่เอา เห็นไหมเนี่ย ตัดมันถึงโคน เข้าใจแหละว่าคนรักต้นไม้ถ้ามันจิ้มตาบอดไปแล้ว มันจะมีความหมายอะไร อย่างเงี้ย เห็นแล้วก็อดไม่ได้ เนี่ย ถ้ามันยื่นมาแล้วมันมีใบไม่เป็นไร ตัดจึ๊กจบ
ถ่ายไว้ด้วยเหรอ
ถ่ายไปด้วย ถ่ายไปให้ลูก